สวัสดีครับ <laughs> กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์เนาะ อันนี้ก็คือเป็นแบบทำวิดีโอปกติมาให้ทุกคนได้ดูเกี่ยวกับซีรีส์ครับ จากศูนย์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์บอกว่าเป็นซีรีส์ Analyze with me เป็นเรื่องราวของการที่ผมเข้ามาสู่วงการ Data แต่ไม่ใช่งานหลักของผมนะ อันนี้ผมก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าอันนี้ไม่ใช่งานหลักของผมครับ งานหลักของผมผมเป็นนักบัญชีครับผม <laughs> ซึ่งก่อนหน้าทำ Finance มาก่อน เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจากศูนย์เนี่ยจนเป็น Data Analyst เนี่ยมันเริ่มยังไง มันเป็นมายังไงเนาะ เพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ เรียกว่ายังไงนะ ผมพยายามหาหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง Data เยอะมาก แต่ว่ามันก็มีคนส่วนหนึ่งที่เขาทำไปแล้วครับผม คือเราไม่อยากจะทำข้อมูลที่มันซ้ำกับทาง อ่า ครีเอเตอร์คนอื่นๆที่เขาได้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้มา เพราะฉะนั้นแล้วครับผมก็เลยต้องแบบมานั่งหาอีก เออ ก็เลยได้คอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งว่าให้แบบลองรอง รองรอเรือ ลองลอลิงนะครับผม ลอง อ่า ทำวิดีโอเนี่ยจากศูนย์จนเป็น Data Analyst หรือว่านักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย อ่า เป็นยังไงแบบสรุปมาให้หน่อยว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นโดยการแบบเบนสายมาเนาะ อ่ะก่อนอื่น ผมก็ต้องย้อนประวัติไปก่อน อ่า ตั้งแต่เรียนจบมาครับ ผมเรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์ เป็นคณะอีคอน เรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีวิชาหลายๆวิชาครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ อ่า วิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งย้อนไปสมัยตอนปีสาม โอ้กี่ปีแล้วน่ะ อ่า <laughs> มันก็จะมีวิชาหนึ่งครับที่เราจะได้เรียนเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องโมเดลทางเศรษฐกิจ อ่า เกี่ยวกับโมเดลทางด้าน อ่า เศรษฐศาสตร์ เกี่ยวกับ อ่า เศรษฐศาสตร์ <coughs> อ่า อ่า อะไร อะไรนะ เศรษฐศาสตร์มหภาค จุลภาค อะไรเงี้ย โอ้โห ย้อนไปแล้วมันก็นานแล้ว ผมก็เริ่มลืมไปละ เออ มันก็มีวิชาเนี่ยครับที่สอนให้เราได้ใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันคือ R เออ มันคือภาษา R ในปัจจุบันมันคือ R Studio ที่เราได้ใช้ณเวลานั้น ซึ่งย้อนมาตอนนี้ครับ <laughs> ที่แบบได้ทำงานเป็น ดี เอ อ่า มาสักระยะแล้วเนี่ย ก็ได้เห็นว่าวิชาเนี้ย วิชาเนี้ย เออ มันมีความสำคัญแล้วนะ <laughs> รู้งี้ตอนนั้นน่าจะตั้งใจเรียนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมุ่งไปทางนั้น อ่ะ วันนี้ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงละ อ่ะ โอเค ยัง ยังไม่จบ หลังจากเรียนจบนะครับผม ผมก็มีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศ อ่ะ มาประมาณปีหนึ่ง เราก็กลับมาทำงานที่ไทยครับ โดยการเริ่มตำแหน่งเป็น อ่า เขาเรียกว่าไง Finance Finance ก่อน Finance Planning แล้วก็ตัว and ครับ แล้วก็ Analyst มันคือ เอฟ พี แอนด์ เอ นั่นแหละ ซึ่งงานหลักๆแล้วก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ ของบริษัท แล้วก็เป็นการวางแผนทางด้านการเงิน รวมไปถึงการวิเคราะห์ อ่า ตัวนี้แหละที่มันเป็นพระเอกหลักก็คือการวิเคราะห์ อ่า Finance Analyst อ่า เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขครับผม โดยการใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่จาก Figure Figure ก็คือตัวเลขจากโมเดลหลายๆโมเดลเนาะ เช่น อ่า รายได้ รายจ่าย ยอดนั่น ยอดนี่ อะไรเงี้ย เรามาวิเคราะห์หมดเลย รวมถึงได้ทำงานกับทีม Marketing ครับ ที่เราได้มาวิเคราะห์ข้อมูลของทาง Customer Insight เออ customer churn อะไรพวกเนี้ยเราก็ได้เอามาทำอ่ะจนมาเป็นเหมือนเป็น portfolio หลักๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างในแล้วกัน ประวัติคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ ตอนนี้เป็นนักบัญชี <laughs> โดยมีงานพาร์ทไทม์เป็น Data Analyst ครับผม ตอนกลางคืน ตอนกลางวันเป็นนักบัญชีครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> เพื่อจะได้ทำความเข้าใจกันว่าหลักๆแล้วมันก็ครึ่งๆแล้วกันในการทำงานของผม จากศูนย์จะเป็น Data Analyst ครับผม ไปที่สไลด์ต่อไปเลย อ่ะ เริ่มกันก่อนที่ เครื่องมือหลักๆ ก่อนหน้าที่เราจะได้มาทำเป็น ดี เอ แบบเคยเต็มตัวแล้วก็เป็นพาร์ทไทม์แล้วเนี่ย อ่า ดี เอ ครับหนีไม่พ้น ดี เอ คือ Data Analyst เนาะ ดี เอ ครับหนีไม่พ้นแน่นอน พวกอ่า Spreadsheet Google Sheet ครับผม แล้วก็ Excel แน่นอนครับว่า อ่า tool พวกเนี้ยคือเอาจริงองค์กรหลาย ๆ องค์กร มันก็แทบจะทุกองค์กรแล้วป่ะที่เขาใช้เครื่องมือนี้จนเป็นหลักอยู่แล้วในการแบบเก็บข้อมูลทำตีกราฟเออสร้างกราฟเอยทำ pivot table เอยทำ VLOOKUP เอยอะไรพวกเนี้ยคือนั่นแหละครับมันคือ base ของการแบบ step เข้ามาในวงการ Data Analyst เลย วงการของนักวิเคราะห์ข้อมูลเลย ซึ่ง Google Sheet แล้วก็ Excel เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่ แต่แน่นอนครับว่า Excel ครับเป็นของ Microsoft อ่า Spreadsheet Google Sheet เนี่ยเป็นของ Google ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองเนี่ย performance จะยังไม่เขาเรียกไม่ไม่ไม่กินขาดกันอ่า Excel จะมี performance ที่สูงกว่า สามารถวิเคราะห์ไฟล์ข้อมูลที่ใหญ่กว่า แล้วก็เยอะกว่าได้ แล้วก็หลากหลายกว่าได้ ข้อมูลมีหลากหลายแบบเนาะอันนี้ผมก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อน มันก็มีทั้งแบบที่จัดระเบียบมาแล้ว ไม่จัดระเบียบมาละเกะละกะอะไรอย่างเงี้ย Google Sheet ยังทำได้ไม่เท่ากับทาง Microsoft Excel ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ใช้ Google Sheet มาระยะหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่าอยากไป highly performance กว่า higher performance กว่า Excel คงจะเป็นคำตอบที่สองอ่าหรือไม่ก็ควรจะเป็นคำตอบแรก ควรจะเป็น main หลักเลย ก็ใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับมันครับ ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าอ่า tool เนี้มันเป็นเหมือน tool หลักในการทำ basic analysis เลย ซึ่งเราสามารถอ่านข้อมูลจากตัว สอง ตัวนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปแบบเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ต้องใช้แบบ business intelligence dashboard อะไรพวกนี้ไม่มี ก็คือแค่เนี้ยตีใช้จากไอ้ตัวเนี้ยก็เพียงพอแล้วในระดับหนึ่งในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลระดับหนึ่งอย่างผมอะเป็น finance analyst มาก่อนเนาะ financial อ่า financial planner กับ finance analyst มาก่อน มันก็ใช้แค่นั้นนะครับ หลักๆ มันก็มีแค่นั้น เชื่อมกับโมดูลที่เป็นแบบอ่า Excel อะมันก็จะเชื่อมกับเขาเรียกว่าอะไรนะ แพ็กเกจ เป็นแพ็กเกจที่สามารถเอาไปทำ analysis ได้อะไรเงี้ย มันก็เอาไปลิงก์กันได้ แล้วมันก็ได้ใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับ ใช้ tool สองตัวนี้ให้คล่องในระดับหนึ่ง แล้วเราจะเข้าใจอ่า basic ของการทำ analysis ในข้อมูลชุดนั้นๆครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นสอง tool ระยะเวลาประมาณในการใช้เขาเรียกไงในการฝึกพวกนี้เหรอ ผมทำทุกวันอะ <laughs> มันใช้ทุกวันอะแบบผมทำงานมา สี่ ปีในที่แรก สี่ ปีเลยนะ Google Sheet กับ Excel คืออยู่กับมันทุกวันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ มันก็เลยแบบใช้คล่องในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องแบบไปเรียนเพิ่มไปแบบลองค้นหานั่นค้นหานี่ดูเหมือนกันนะ อืม ก็ กว่าจะแต่ถ้าเอาจริงกว่าจะคล่องมันก็สัก สองปีก็น่าจะได้ปีนึงก็ได้ครับ ถ้าแบบไม่ไม่ให้นานเกินจริงๆปีหนึ่งก็นานเกินไปเออประมาณปีหนึ่งก็ได้แบบใช้คล่องใช้ทุกวันใช้จนแบบ รู้ว่าโอเคอ่า visualize graph ยังไงอ่าทำ pivot table ยังไงทำ VLOOKUP ยังไงทำเอ่อเรียกว่าไง sorting ยังไงทำ filter ยังไง แค่นี้ผมว่าน่าจะเป็น base ได้แล้วในการทำเอ่อ data analysis ครับนี่ก็เป็นสอง tool แรก หนึ่ง ปีอ่ะผมให้เวลาตัวเอง หนึ่ง ปีในการที่จะแบบมาอยู่สายนี้แล้วกันเนาะ สองครับผมอ่ะเราจะเริ่มเข้าความยากกันแล้ว <laughs> เออมันก็จะเรียกว่าขู่ก็ไม่ได้ครับ เพราะไงมันก็หนีกันไม่พ้น สมมุติว่าอย่าง Google Sheet กับย้อนกลับไปที่ Google Sheet กับอ่า Excel เนาะเรามีข้อมูลประมาณ สิบ คอลัมน์ ร้อย row ร้อยแถวเนี่ย อันนี้คือแถวเนาะ อันนี้คือคอลัมน์ มันก็จะวิเคราะห์ได้ปกติ สามารถทำ visualize ได้ทำนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าเวลาที่มัน เขาเรียกตีกราฟ ภาษาไทยตีกราฟ มันก็จะไว แต่ถ้าเกิดลองคิดถึงข้อมูลที่มันมี ความเยอะความซับซ้อนในข้อมูลนั้นๆ ผมว่าการที่เราจะเปิดใจให้กับการ เรียนแบบใหม่การเรียน coding นะครับผม โดยการใช้ สาม ภาษา ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปเนี่ย มันก็คงจะดีนะ เพราะว่าข้อมูลที่มีมากกว่าประมาณ หมื่น row หรือว่าแบบแสน row บางชุดข้อมูลเป็นล้าน row เวลาที่เราดาวน์โหลดออกมาครับ มันจะแบบไม่ใช่ไฟล์แบบ กิกะไบต์แล้วอะมันจะเป็นแบบเมกะไบต์แล้ว ซึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ เมกะไบต์คือจำนวนแถวมันเยอะมาก มันเป็นแสนเป็นล้านเลย เออ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาแบบฟิลเตอร์แล้วเราก็มาแบบ sorting มาอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะ เสียเวลาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กับการเรียน coding ครับ ให้เวลาตัวเองประมาณ สี่ถึงห้าถึงหก บอกไม่ได้จริง มันอยู่ที่การเรียนของ มันอยู่ที่การรับรู้ของเราด้วย มันอยู่ที่การ มีวินัย แล้วก็อยู่ที่การ จัดเวลาให้ตัวเองด้วยในการเรียนเรื่องพวกนี้ แน่นอนครับ สาม อย่างที่เราต้องเรียน สาม ภาษา ภาษา SQL อันนี้เอาไว้ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล เออ มันก็จะไวกว่า สอง ครับผม Python Python หนีไม่พ้นจริงๆ อันนี้คือพยายามจะหนีแล้ว แต่แบบใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการ visualize graph อย่างเงี้ยครับผม เอ่อ มันไวกว่ามากกับการที่เราจะมาคลิกคุมซอสอะไรอย่างเงี้ยใน Excel แล้วก็ Google Sheet เพียงแค่เขียนโค้ดประมาณแค่ ห้า บรรทัดนะครับ มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันแล้ว ถ้าเรารู้pattern ของมันในการเขียนนะครับ อันนี้ในส่วนของ Python เนาะ รู้วิธีการ import อ่า library รู้อ่า library เป็นของ R import อ่า mod mod package เออเขาเรียกว่า package ของทาง Python รู้ว่าอันไหนใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Pandas จะเป็น Matplotlib อ่า เป็น NumPy เป็น Seaborn ผมว่า สี่ ตัวเนี้ยสี่ package เนี่ยมันเพียงพอแล้วสำหรับการทำ อ่าวิเคราะห์ข้อมูลทั้งเซตแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมแบบหลาย row อ่าหลาย row หลาย row หลายคอลัมน์เนี่ยก็ Python R เหมือนกันรู้วิธีการ import อ่า library ก็คือเป็นแบบเซตที่เขาทำไว้แล้วในการที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเงี้ยเอามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล รู้ว่าทำ Visualize ยังไง ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมบอกก็คือมีวิชาเรียนตอนสมัยผมเรียนเศรษฐศาสตร์เออแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่มี basic ในด้านการเรียนเรื่องพวกนี้จะเข้ามาสู่วงการนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่มันมี bootcamp ครับ bootcamp ต่างๆ มากมาย มีคอร์สเรียนใน YouTube มากมายครับ มี free certificate อย่าง freeCodeCamp อย่างเงี้ยผมก็เรียนจากที่นั่นเยอะอยู่เหมือนกัน ก็สอนจนได้ใบ cert มาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อ้างอิงว่าเราสามารถ เข้าใจทำการรับรู้เรื่องราวที่เรากำลังเรียนอยู่ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเออเป็นเหมือน roadmap สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปิดทางให้เราละในการเข้าสู่วงการ Data Analyst ละส่วนหนึ่งเออเพราะฉะนั้น สาม ภาษาครับ SQL Python และ R สามถึงหก เดือนก็น่าจะไม่แย่ เรียนไปพร้อมกับ Google Sheet กับ Excel ก็ได้ เพราะว่า สอง ตัวนั้นจริงๆปีหนึ่งมันก็นานคือแบบถ้าจะใช้ให้คล่องอ่ะมันก็ปีหนึ่งแล้วกันทุกอย่างผมว่าปีหนึ่งอ่ะกำลังดีเลย เริ่มเรียนมาพร้อมๆกันก็ได้ครับ จัดตารางเวลาดีๆวันละ ถ้าใครที่แบบยังไม่ถ้าใครที่ทำงานประจำแล้วเนี่ย ก็แบ่งเวลาตอนกลางคืนอ่าเลิกงานประจำมาก็ทำครับสามชั่วโมงวันละสามชั่วโมงผมว่าก็น่าจะเรียนได้นะ แต่แค่ต้องเรียนทุกวันเออมันมันอาจจะสู้คนที่เขาเรียนปอตรีมาสมัยที่เขาแบบทำงานเอ้ยสมัยที่เขาเรียนมหาลัยมา โดยตรงไม่ได้ แต่แน่นอนครับว่าด้วยระยะเวลาและความสม่ำเสมอรวมไปถึงความมีวินัยเนี่ย ผมว่ามันมันสู้ได้ <laughs> ถ้าเราแบบ willing จริงๆนะ เดี๋ยวไปดูไปดู step ต่อไป Kaggle ครับผม Kaggle คืออะไร แน่นอนเนาะมันคือที่ผมเอาไว้ใช้แบบดาวน์โหลด Data Set Data Set ก็คือแบบเซตข้อมูลต่างๆ ที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูล Netflix อย่างเงี้ยครับผมคือแบบเราชอบดูหนังใช่ปะเราอยากรู้ว่า Netflix มีข้อมูลอะไรบ้างที่อยู่ใน Kaggle ก็จะมีเพื่อนๆจากทั่วโลกครับเขาอัปโหลดเอาไว้ให้เราดาวน์โหลดไปใช้ ดาวน์โหลดไปลองอ่า Visualize ดูหรือว่าทำใน Kaggle Notebook ก็ได้ ก็คือ Kaggle Notebook เนี่ยจะใช้ภาษา R ภาษา Python ภาษา SQL เนี่ยใน Notebook ได้เลย ในการรันโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรม external เข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเราให้หนักเครื่อง มันสามารถรันบนคลาวด์ครับ หรือว่าเป็นคลาวด์ของทาง Kaggle เอง โดยการที่เรา นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรใดๆ แค่พิมพ์โค้ดแล้วก็รันมันก็ใช้ได้เลย ซึ่ง why not นะครับทำไมเราจะไม่ใช้มันใช่ไหม มันก็ดีของมันในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครับ Kaggle ก็จะเป็นเหมือนสนามฝึก สนาม practice สนามสนามซ้อมของเราในการที่แบบฝึกไว้ใช้ในการทำงาน จริงๆ การทำงานผมก็ยังใช้ Kaggle อยู่นะบางที คือมันขี้เกียจดาวน์โหลดอะนึกออกไหมแบบบางไฟล์ Dataset มันไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย เราก็โยนเข้า Kaggle แล้วเราก็ดาวน์โหลด Import เข้า Kaggle เรียบร้อย ก็แค่นั้นนะครับ มันก็ก็ลุยได้แล้ว เออ นี่คือ Kaggle นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มี ไอ ดี ก็ไปสมัครกันได้ มี Dataset ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ครับผม หรือว่าจะใช้ Dataset ของเพื่อนๆที่เขาแชร์กันเนี่ย อย่างผมเนี่ยมี Body Fat X สิบ มี Retail Dataset Retail Sale Forecasting Retail Supermarket เนี่ย คือผมก็เข้ามาดูในตรงนี้ตรงนี้นี่ครับ ตรงฝั่งนี้ อ่ะ นี่ก็เป็น Kaggle นะครับผม GitHub ด้วยเหมือนกัน มี Kaggle แต่ผมแนะนำ Kaggle เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ friendly กับทางวงการนี้ วงการ Data Science วงการ Data Analytics เนาะ แน่นอนครับในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เวลาที่เราอยากส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราอยากจะทำให้เราเห็นเนี่ยคือผลงานของเรา คนที่เป็น ดี เอ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของการทำ dashboard แต่ไม่เสมอไปนะครับผมแล้วแต่เนาะบางคนก็จะไปเก่งตรง SQL ไปเก่งตรง Python ไปเก่งตรง R เลยเพราะมันมีหลาย tool อย่าลืมนะครับมันมีหลาย tool แล้วก็มีหลายภาษาที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกัน วงการนี้เข้าแล้วหยุดเรียนรู้ไม่ได้จริงๆผมบอกเลย Tableau ครับ Power บี ไอ แล้วก็ Looker Power บี ไอ ผมไม่ได้ใส่เพราะผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าเป็นในระดับ Enterprise เนี่ยหรือว่าระดับองค์กรใหญ่ๆเขาจะมี Power บี ไอ ครับซึ่งลักษณะ Structure อะไรหลายๆอย่างก็จะเหมือนกับทาง Tableau แล้วก็เหมือนกับทาง Looker เลยในการทำ Visualization Tool หรือทำ Dashboard ในการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ในหน้าหน้าเดียวเพื่อให้กับคนที่เขาเป็นเหมือน management C level เข้ามาดูแล้วก็ได้ตัดสินใจในการทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป จากข้อมูลที่เรา provide ให้เขาก็ Tableau เอ่อ Tab Tab Tableau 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 เขาว่ากันไป แล้วก็ Looker เนี่ยเอาจริงแนะนำให้ลองไม่แนะนำหรอกครับ ต้องใช้หนีกันไม่พ้นต้องฝึกเลย Looker เป็น basic ครับที่เป็น tool ของทาง Google ใช้ฟรีด้วย มีระดับ Enterprise ด้วย แต่ว่าใช้ฟรีเพื่อฝึกก่อนก็ได้ แล้วก็ Tableau ครับ มี Tableau Public ที่เอาไว้ฝึกด้วยเหมือนกัน แล้วก็มี Tableau ที่เป็น subscription ก็คือเสียเงินในการทำงาน ก็ไปลองใช้กันดูได้ครับประมาณสอง tool นี้ ระยะเวลาการฝึกลองใช้ก็ สามถึงสี่ เดือน พอๆกับภาษาคือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเรามีเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับเรา set Google Calendar หรือเดี๋ยวผมมาแชร์ให้วิธีการ management เวลา time management ในการแบบเรียนสิ่งที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยทำในสิ่งที่เราชอบแบบนี้ครับตอนที่เราหลังเลิกงาน Google Calendar คือ tool ที่แบบโคตรของโคตร efficient แต่อย่างว่าแหละครับถ้าเกิดเราวางตารางเราไปแล้วแล้วเราไม่ทำมันเนี่ย การวางตารางมันก็เท่ากับศูนย์ถูกต้องปะเออ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นี่ไม่ใช่ session บ่นนะครับผมนี่เป็น session การสอนจากศูนย์จนเป็น ดี เอ นะครับผมโอเคต่อไป แน่นอนครับ หลังจากที่เราลองฝึกมาสักระยะแล้ว let's say ว่าเราตอนนี้เราอยู่ในวงการเริ่มรู้แล้วว่าเขาพูดอะไรกัน เริ่มรู้แล้วว่าข้อมูลมันมี flow ยังไง เริ่มรู้แล้วว่าข้อมูลมันเป็นอะไรยังไง Data Analytics คืออะไร Data Analysis ต่างๆ รู้รู้วิธีการทำ Data อ่าอ่า Visualization แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่าง จนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มพร้อมแล้วนะ แล้วทีนี้เราจะสมัครงาน สมัครงานเนี่ยมันจะมี qualify บอกว่าคุณต้องมีประสบการณ์ถูกต้องปะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากสำหรับคนที่เริ่มเป็นแบบ entry level หรือว่าเริ่มต้นในสายงานนี้ ต้องมีผลงานและผลงานคืออะไร key ของมันคือนี่เลยครับทำโปรเจกต์ครับมันคือผลงานของเราอ่าคุณอาจจะไม่เคยทำงานในองค์กรมาก่อน แต่การทำโปรเจกต์มันคือส่วนหนึ่งของการที่คุณสามารถเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันคืออะไร การทำโปรเจกต์ครับในโปรเจกต์ Data Analysis เนี่ยมันก็เหมือนกับโปรเจกต์ที่เราทำตอนที่เราเรียนจบ ตอนที่เราทำอะไรสักอย่างในชีวิตเรา ทุกการทำอะไรหลายอย่างมันต้องมีความหมายของมันถูกต้องไหมครับ มันต้องมี objective เนาะทำไปโดยที่ไม่รู้ objective ของมันอะบางคำตอบที่มันออกมา มันมันไม่มีค่าอะไรเลยนะบางทีเออเหมือนที่เราจะแก้ปัญหาธุรกิจ แต่เราไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรแบบเนี้ย พอทำไปเรื่อยๆ มันก็ชนตุ้มตามตุ้มตามเสียเวลาเปล่าเออฉะนั้นทุกโปรเจกต์ครับรู้ว่า objective มันคืออะไร สมมุติว่ารถติดอ่าโปรเจกต์ของเราคือการที่เราจะใช้ข้อมูลในการแก้ปัญหารถติดอย่างเงี้ยวัตถุประสงค์ของมันก็คือเราจะแก้ปัญหารถติด โดยการใช้ข้อมูลที่เรามี ฉะนั้นเราก็ไป gather ข้อมูลมา มันจะเริ่มเลยครับตั้งแต่ process ทุกๆอย่างที่เรามีเนาะ จนเราได้ผลสรุปมาแล้วว่าเราจะแก้ไขปัญหาโดยการรถติดโดยการใช้ข้อมูลเนี้ยเพื่อไปแชร์ให้กับคนที่เขาเป็นหน่วยงานเกี่ยวข้องอะไรก็ว่าไปนั่นคือ result ของโปรเจกต์ หลังจากที่เราทำโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วเราก็โปรเจกต์นี้ครับแนบไปในรีสูเม่ของเรา เพื่อให้กับทาง recruiter ที่เขาเฮ้ยฮิตมาที่รีสูเม่ของเราเขาก็สามารถดูได้ว่าเอ้ยโปรเจกต์ของเรามัน Impact อะไรขนาดไหนเพราะบางครั้งโปรเจกต์ที่มีความหมายมันโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ที่มีความหมายบางครั้งมันดีกว่าการที่เราทำงานมา สี่ห้า ปี โดยที่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเป็นสายงานนี้นะเออในบางครั้งแต่จริงมันก็มันก็มีครับส่วนใหญ่มันก็มีกันอยู่แล้วเนาะทำมา สี่ห้า ปีมันก็ต้องมีสักโปรเจกต์ที่มัน Impact กับทาง company บ้างแหละ มันก็ต้อง Impact กับทาง Social Life บ้างแหละถูกต้องปะเออเพราะฉะนั้นทำโปรเจกต์เยอะๆครับให้เรารู้ว่า Data Structure ของมันเป็นยังไง รู้ว่า Workflow ในการทำ Data Analysis มันคืออะไร รู้ว่า Process ในการทำ Data Analytics มันคืออะไรเออเพราะฉะนั้นแล้วทำโปรเจกต์คือ key ครับ เพราะมันคือผลงานของเราเออต่อไปครับ เริ่มสมัครงานเลย หลังจากเราทำโปรเจกต์แล้วก็ต้องสมัครงานถูกต้องปะเพราะเราอยากได้งาน เราอยากทำงานแบบใน Enterprise ในองค์กรเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตต้องการเงิน <laughs> แน่นอนเราทำงานเพื่อเงินครับผม ฝึก soft skill ครับในการนำเสนอตัวเองเยอะๆ ในการนำเสนอผลงานนำเสนอโปรเจกต์ที่เราทำเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง hard skill ก็ต้องห้ามลืมเหมือนกัน hard skill ในการ coding ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเขาเรียกว่าเซียนในภาษา SQL เซียนใน Python เซียนใน R เรียบร้อยแล้วเนี่ยเออคุณก็ต้องฝึกไปเหมือนกัน รู้สึกการทำ spreadsheet รู้สึกว่าการทำ spreadsheet การทำ Microsoft Excel ของเราก็ต้องให้มันระดับ high end เหมือนกัน เพราะว่าการทำโปรเจกต์บางครั้งมันใช้ tool tool หนึ่งที่เด่นออกมาเลย บางครั้งใช้ tool ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ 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 อย่างเงี้ยเลยรวมรวมรวมกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับผมการฝึก soft skill กับฝึก hard skill ไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ห้ามห้ามหลุดในอันใดอันหนึ่ง แต่ก็การสมัครงานจะช่วยในการทำให้เราครับฝึก soft skill ในการนำเสนอตัวเอง ขายตัวเอง การขายโปรเจกต์ของเรา ให้เขาเตะตากรรมการ เตะตา recruiter ว่า เอ้ย คุณต้อง pick เรานะ เพราะว่าเราเราเก่งอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็ว่ากันไปอะไรในทำนองนั้น การนำเสนอตัวเองเป็น key ของการที่เราจะได้งาน บวกกับ hard skill ที่เรามีครับ แน่นอนว่าการ hard skill มันเข้าไปฝึกกันอีกได้ เพราะว่าบางบางองค์กรเมื่อเราเข้าไปแล้ว tool พวกนี้อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำมันอาจจะเป็น tool อื่นที่มันคล้ายกัน หรือว่าเป็น tool อื่นที่เขามีอยู่แล้ว โดยที่เราใช้ basic จากสิ่งที่เราได้ฝึกไปก่อนหน้าเนาะ สัมภาษณ์เยอะครับ ก็คือเราจะเก่งขึ้น อันนี้ผม รับประกันจริงๆ ยิ่งสัมภาษณ์เยอะเราจะรู้ว่า อ่า way ในการที่ recruiter หรือว่าทาง เอช อาร์ เขาต้องการตัวเราเนี่ย เขาจะมาแนวไหน เขาจะรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็แน่นอนมันฝึก ทักษะในการนำเสนอตัวเองค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆครับของการ เริ่มต้นตัวเองจากศูนย์จะเป็น Data Analyst หรือว่า ดี เอ ผมเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะ ผมก็จบมาไม่เรียกว่าสายนี้โดยตรงแล้วกันฝึกใช้ tool เคยคุ้นๆมาตอนที่มหาลัย แล้วก็มาเริ่มใช้แบบ Basic Tool ของพวกนี้ แล้วก็เราก็ไปเริ่มหาข้อมูลเองแบบเพื่อใช้ในการทำงานให้มันดีขึ้นให้มันไวขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่อยากทำงานเดิมๆซ้ำๆ โดยใช้เครื่องมือเดิมๆ และก็ result เดิมๆ เราอยากได้ result ที่มัน better ขึ้น เราอยากได้ result ที่มันแบบ ใช้ได้งานใช้งานได้จริงอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็อยากที่จะเก่งขึ้นถูกต้องไหม เออ ก็ไปฝึกมาสำหรับเรื่องพวกนี้จน ทุกวันนี้ก็ทำเป็นพาร์ทไทม์ไอ้ตัวนี้อยู่ แล้วก็มีงานหลักเป็นนักบัญชีครับ ก็แต่ไม่ได้จบบัญชีนะ แต่เป็นมันคือ finance แหละ แต่ว่าตำแหน่งคือบัญชี ก็เข้าไป visit กันได้ที่ LinkedIn ของผม ถ้าอยากจะ connect นะครับผม หรือไม่ก็ส่งอีเมลมาถามผมก็ได้ในกรณีที่มีปัญหา มีข้อมูล ปัญหาไม่เอาได้ไหม <laughs> มีอะไรที่อยากถามเกี่ยวกับวงการ Data Analysis เออ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็น guideline ที่ดีให้กับคนหลายๆคน เติมไฟให้กับคนหลายๆคนที่อยากจะเปลี่ยนสายงาน หรือ อยากพัฒนาตัวเองในด้านของวงการนี้ อืม ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์จริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ ผมขอบคุณมากเลยที่ดูกันมาจนถึงเวลานี้ กดถูกใจให้หน่อยเป็นกำลังใจ แล้วก็กดไลค์ กดไลค์ไปแล้วนี่ กดติดตามกันไว้ด้วยครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอแบบนี้เรื่อยๆไปเนาะ วิดีโอนี้อาจค่อนข้างจะยาวแต่รับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน เรามาเจอกัน แล้วเรามาเจอกัน <laughs> วิดีโอตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม